สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าแปด จุด ลดลงไป สิบสามจุดเจ็ดสอง จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่ม ICT ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อสังหาริมทรัพย์ ขนส่ง การเงิน แล้วก็กลุ่มอาหาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ JTS บวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราคานั้นฟื้นตัวแล้วก็ดีดขึ้นมาแรง โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการตั้งเป้าธุรกิจเหมืองขุดบิตคอยน์ จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง ล้านเทราแฮชต่อวินาที ซึ่งจะทำให้กลายเป็นเหมืองขุดบิตคอยน์รายใหญ่ที่สุดในประเทศ ทางด้านของ BLA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไทยรีไลฟ์บวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนมาจากการที่ bond yield นั้นปรับขึ้นสูงสุดในรอบกว่า สาม ปี ทางด้านของ CHG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาหลังจากเมื่อวานนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี แล้วก็นอกจากนี้ยังคาดว่าไตรมาสหนึ่งปีหกห้านี้กำไรจะเพิ่มขึ้นมา year on year ทางด้านของ THG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อาร์ พี เอช บวกขึ้นมา สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ โดยราคาหุ้นนั้นวันนี้มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้แรงสวนตลาด ซึ่งก็คาดว่ากำไรในปีนี้จะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ แล้วก็เติบโตขึ้นมาอย่างโดดเด่น ก็ได้แรงหนุนมาจากรายได้การให้บริการตรวจโควิดที่เพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของ บี เอฟ ไอ ที วันนี้บวกขึ้นมา สิบสี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ก็มีการออกหุ้นเพิ่มทุนเพื่อจะควบรวมทางด้านของบริษัทศรีสวัสดิ์แคปิตอลหรือว่า เอส แคป ซึ่งก็จะช่วยหนุนรายได้แล้วก็กำไรให้เติบโตได้กว่าเท่าตัว ทางด้านของ เอส เอ็ม ที ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีการทุ่มงบกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพื่อที่จะลงทุนในธุรกิจเหมืองขุดบิตคอยน์ โดยในเฟสแรกนี้จะมีการซื้อเครื่องขุดกว่า สองร้อย เครื่อง ส่วนทางด้านของ C-Fresh ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ากำไรในไตรมาสหนึ่งปีหกห้านี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น แล้วก็ไตรมาสสองปีหกห้านี้ก็จะเติบโตได้ต่อเนื่อง ก็ได้รับผลบวกมาจากเงินบาทที่อ่อนค่า ทางด้านของ บี เค ดี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุด จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลการดำเนินงานในปีนี้จะพลิกกลับมามีกำไรได้ นอกจากนี้ backlog ก็สูงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ทางด้านของ ไอ เน็ต ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ผู้บริหารนั้นมีการตั้งเป้ารายได้ในปี หกห้า นี้ คาดว่าจะเติบโตได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน หลังจากที่มีการปรับพอร์ตลูกค้าใหม่ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เอส เอ็ม เค ราคาหุ้นนั้นปรับลงต่อเนื่อง วันนี้ก็ลงไปแรงถึง ยี่สิบสามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็นประเด็นเดิมอยู่ที่มากดดันก็คือเตรียมที่จะยื่นแผนขอฟื้นฟูกิจการจากคปภ.เป็นรายแรกในประวัติศาสตร์ ทางด้านของ เอส ที เอ ราคาหุ้นติดลบไป หกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เอส ที จี ที ติดลบไป แปดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นปรับลงอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่ากำไรในไตรมาสหนึ่งปีหกห้านี้จะลดลงหลังจากที่ราคาขายถุงมือยางนั้นปรับลงอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของทีม G ราคาหุ้นติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ เอ แซป ติดลบไป แปดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Financier Cyrus หรือว่า เอฟ เอส เอส ติดลบไป หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ปรับตัวกันขึ้นมาแรง ซึ่งเมื่อลองมาเช็คข่าวดูแล้วก็ยังไม่มีประเด็นลบที่มีนัยสำคัญแต่อย่างใด ก็จึงคาดว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา ทางด้านของเซเป้ ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ โดยในวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หุ้นละบาทสิบสตางค์ ส่วนทางด้านของกันกุล ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ ราคาหุ้นปรับขึ้นจากการเก็งกำไรในเรื่องของการเจรจาพันธมิตรอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่เพื่อที่จะติดตั้ง อี วี Charging Station และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ